เหมือนโลกหมุนช้าตอนที่ท้ายรถโดนเฉี่ยวจนรถทั้งคันหมุนติ้วราวกับลูกข่าง ก่อนที่รถกระบะจะถลายออกจากถนนเกือบจะตกตีนเขาโชคดีที่คนขับบังคับรถให้จอดได้แบบเฉียดฉิว ส่วนรถของเพียวแม้เสียหลักก็กลับมาทรงตัวได้ก่อนจะชนต้นไม้ใหญ่ตรงทางโค้งอันตรายของทางขึ้นเขาพอดีเสียงหอบหายใจดังแหกๆประสานกันในรถเงียบงันทางด้านรถกระบะ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นรถยุโรปราคาแพงก็รีบบึงรถหนีไปโดยไม่คิดจะอยู่ต่อรองว่าใครผิดถูกเสียงรถคู่กรณีแล่นไปไกลแล้วแยมจึงเพิ่งได้สติหันขวับไปมองสามีด้วยแววตาโกรธเกรี้ยวเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง ถึงชายหนุ่มจะไม่ชอบเวลาเธอโกรธแต่เพราะความข้าวใหม่ปลามันและเขายังหลงลีลาบนเตียงของเธออยู่มาก เพียวจึงคิดว่าอะไรยอมได้ก็ยอมไปก่อนในตอนนี้โธ่ที่รักไม่เป็นไรหรอกมันก็หนีไปแล้วนั่นไง แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวให้พ่อเคลียร์ได้ ถึงใจจะเต้นไม่เป็นสัมแต่ชายหนุ่มก็พยายามทำเท่ต่อหน้าเมียสาวเขากำลังจะดึงตัวเธอมากอดปลอบให้หายตกใจ ทว่า ยังไม่ทันที่มือของเพียวจะแตะไหล่บอบบาง เงาดำวูบวาบก็ปรากฏตรงไฟหน้ารถราวกับหนังยางยืดบิดไปมา ก่อนจะค่อยๆหดลงกลายเป็นรูปร่างของผู้หญิงผมยาวเส้นผมของเธอปิดหน้าปิดตายาวลากพื้นก่อนที่ดวงตาแดงก่ำจะลืมขึ้นมองพวกเขาราวกับเหยื่ออันโอชะในค่ำคืนนี้แม้มองไม่เห็นใบหน้าแต่เพียวเห็นว่าผีร้ายอ้าปากก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นปิดหู เพราะเสียงหวีดแหลมกรีดลึกจนแก้วหูของเขาสั่นแทบระเบิด ไม่ใช่เพียวที่เห็นคนเดียวเพราะแยมร้องกรีดก่อนจะพยายามเปิดประตูวิ่งออกจากรถอย่างเสียสติแต่เพราะรถล็อกอยู่จึงเปิดไม่ได้ หญิงสาวหันไปทุบตีชายหนุ่มตะโกนด้วยความหวาดกลัวจนเสียงสั่นไปหมด เปิด เปิดประตูสิวะ อีขวัญมันจะมาแก้แค้นกูแล้ว ขวัญ เพียวทวนชื่อ เขาคุ้นๆเหมือนจะเป็นผู้หญิงสักคนที่เคยชวนกันขึ้นเตียงแต่ชายหนุ่มก็บอกตัวเองว่า ผีนั่นจะเป็นใครก็ช่างตอนนี้ต้องหนีไปจากตรงนี้ก่อน หากเพียวมีสติสักนิด เขาจะคิดขับรถหนี แต่อนิจจาชายหนุ่มไม่มีสติสัมปชัญญะที่จะคิดอ่านแก้ปัญหาเขาเปิดประตูวิ่งออกจากรถพร้อมๆกับที่แยมเองก็ออกจากประตูฝั่งผู้โดยสารแต่ยังไม่ทันได้วิ่งไปไหน ผีสาวก็ยืดสองแขนออกมาหาศีรษะของสองหนุ่มสาว นิ้วยาวหงิกงอตรึงศีรษะของพวกเขาไว้ จนชายหนุ่มหญิงสาว ไม่อาจขยับเขยื้อนกาย ราวกับร่างกายของพวกเขาเป็นอัมพาตชั่วขณะ สองมือทิ้งลง สองขาหมดแรง ขยับตัวไม่ได้เลย เสียงหัวเราะด้วยความปรีดาดังเข้ามาในสติสัมปชัญญะที่เหลือน้อยเต็มที เพียวสั่นเทาไปทั้งร่างกางเกงของเขาเปียกปอนไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเหลือกมองศีรษะที่ค่อยๆขยับมาใกล้เขาเพราะลำคอของเธอยืดออก ทุกๆจังหวะในการยืดคอมาใกล้เขาได้ยินเสียงราวกับเนื้อกำลังฉีกขาด
กลิ่นแรงจัง
เธอยิ้มจนปากฉีกไปถึงใบหูแม้ว่าเส้นผมจะบดบังใบหน้าที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงอยู่ก็ตาม
กลิ่นความชั่ว
ชายหนุ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อมือที่ใหญ่พอจะกำศีรษะของเขาบีบแรงจนรู้สึกเหมือนกะโหลกร้าวก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนหัวของเขาแตกโผล่ราวกับแตงโมหล่นบนพื้น